ใช้แนวทางยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะพระอาจารย์
อ๋อถ้าถ้าพูดเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติคุณโยม ไม่มี พูดง่ายๆว่าในสังคมโลกเราเนี่ยถ้าพูดตามเรื่องของโลกเนี่ย มันเป็นเรื่องของโลกธรรมตามหลักของทฤษฎีอยู่แล้วโลกธรรม มีการเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยซึ่งเป็นการขัดแย้งกันของทิฏฐิของแต่ละคนอยู่แล้ว แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยเราต้องมามองว่า สิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับพระท่านทำเนี่ย ท่านทำเพื่อมีวัตถุประสงค์อะไร ท่านทำเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนั่นเอง ถ้าหากว่าท่านทำเพื่อวัตถุประสงค์เพื่อแสวงหาลาภสักการะเพื่อจะเพิ่มกิเลสให้กับท่านอย่างนั้นคงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าในการที่ทำสื่อแต่ละอย่างที่พระท่านทำออกไปแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านจะมอบให้กับฆราวาสหรือมอบให้กับคนทุกคนในโลกนี้นั่นคือเรื่องของความสุขภายในจิตใจ ถ้าจุดประสงค์ท่านดีแบบนี้แล้วท่าน ท่านท่านที่เป็นพระทั้งหมดนะครับครูบาอาจารย์ที่อยู่นี้แม้แต่ตัวอาตมาเองก็ทำอาตมาเองก็ทำลงทั้ง TikTok ทั้ง YouTube ทั้งทุกอย่างหมดเลย คือเราตั้งจิตตรงนี้ไว้แล้วว่าเป็นไปเพื่อประโยชน์ มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่พะวงแล้วว่าใครจะมานินทาใครจะมาว่าใครจะมานี่ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว และญาติโยมเนี่ยก็ต้องมองให้ออกว่า ตราบใดที่เรายังเป็นปุถุชนคนหนึ่งตราบใดที่เรายังมีความโลภโกรธหลง ตราบนั้นเราไม่มีทางหลีกหนีเรื่องเหล่านี้ได้ญาติโยม เราจะให้คนทุกคนในโลกนี้เห็นด้วยกับเราเป็นไปไม่ได้ แต่เราจะทำยังไงให้ความเป็นจริงคือความเป็นจริงนั่นเอง ความเป็นจริงคือมันต้องเจอสิ่งเหล่านี้ญาติโยมเพราะการที่เจอโยม เจอโยมไปเจอกลุ่มที่ไม่ที่เห็นด้วยและเจอโยมไปเจอคนที่แอนตี้เนี่ย มันจะทำให้โยมซึ่งเราฝึกวิปัสสนาอยู่แล้วเนี่ยถ้าโยมเป็นคนฝึกวิปัสสนาเนี่ยและพระรูปนั้นเป็นคนฝึกวิปัสสนาเนี่ย เขาจะได้ทักอารมณ์ตัวเองได้ด้วยและเขาจะได้เรียนรู้อารมณ์เขาได้ด้วยว่าเมื่อเจอสิ่งเหล่านี้เนี่ย เมื่อคุณเจอสิ่งเหล่านี้มาคุณจะทำอะไรกับตัวเองหรือคุณจะไปตอบโต้เขา หรือคุณจะหยุดไปเลยไม่ต้องทำความดี เพราะฉะนั้น ตัวพระเองที่ทำสื่อเนี่ยต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราทำไปเพื่ออะไร เมื่อเรามีเป้าหมายชัดเจนเนี่ยไม่ต้องไปห่วงหน้าพะวงหลัง เพราะเมื่อทำดีมันคือดี นึกออกไหมคุณโยมแล้วโยมที่ไปฟังโน่นฟังนี่มันก็เรื่องปกติของเขาถ้าเขาไปแอนตี้เขาก็ได้เสพจิตในเรื่องของแอนตี้ ใครที่ชอบเสพในเรื่องที่แอนตี้แอนตี้นั้นไม่ดีกันเนี่ยเขาก็จะได้เรื่องนี้เข้าไปในจิตใจเขา เขาไม่มีวันที่จะฟอกจิตให้มันสะอาดได้ นี้เราต้องการที่จะฟอกจิตเราก็ไปเสพเอาเราไปเสพเอาอันนี้คือการวางใจให้เป็นหลักของการสร้าง สัมมาทิฏฐินะโยมนะ ตัวนี้คือการสร้างสัมมาทิฏฐิ คือการเจริญมรรคอย่างหนึ่งเลย ถ้าเราสร้างทิฏฐิให้กับใจตัวเองนี้แล้วเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าอ๋อทุกอย่างมันคือเรื่องของหลัก ของโลกธรรม และหลักของโลกธรรมมันคือเรื่องของระบบของขันธ์ห้า และเรื่องระบบขันธ์ห้าเนี่ยมันคือเรื่องของสัจธรรมคือทุกขสัจจะ แล้วเมื่อเป็นทุกขสัจจะคือหลักความเป็นจริงเรามีแค่กำหนดรู้ว่านี่คือความเป็นจริงเท่านั้น เรามีแค่กำหนดรู้โยมเราไม่มีสิทธิ์ไปต่อว่าต่อขานเขาเลย ให้เขาว่าไปโยมและพระเองก็เหมือนกันครับในเมื่อเรารู้ว่านี่คือสัจธรรม เราไม่มีทางที่จะไปแก้ต่างอะไรทั้งนั้นเพราะมันคือสัจธรรมเราแค่ทำในสิ่งที่เราทำแค่นั้นเองครับ อาตมาใช้วิธีการนี้โยมอาตมาตัวอาตมาเองนะใช้วิธีการนี้ อ่าไม่ใช่ไม่เคยเจอเจอทุกอย่างเหมือนกันโยมเจริญพรก็ใช้วิธีการนี้ โดยการสร้างความเห็นให้มันเป็นสัจธรรม เป็นทุกขสัจจะแล้วเป็นความเป็นจริงของโลกมันจะทำให้เราทำประโยชน์ได้มากกว่าที่เราจะไปเอียงซ้ายเอียงขวาเจริญพร พอได้เนาะคุณเรืองเนาะพอได้ไหมอ่าเจริญพรสาธุ